สวัสดีครับ อีสานตะลุยแดก Channel ครับผม มาอีกแล้วพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าครับ ลงทงหาอยากหากิน ชีวิตบ้านๆสไตล์อีสานตะลุยแดกพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาดักหนูครับผม มากับพรานปินเพิ่นล่ะครับ ไปพี่น้องนำพรานปินเพิ่นไปเบิ่งเลยครับผม
ไปอยู่ไหมหุ่นไหม
อุ้ยทางพี่น้อง เอาบันพรานปินเพิ่นสิใส่กับเหล็กไว้ครับกับฟ้าผ่าพี่น้อง ก็ใส่มา หลายหลังแล้วล่ะพี่น้องบ่ได้ทายเบิ่งครับแยกกันใส่ อุ้ยหูก็ใหญ่พี่น้อง พูดอ่ะแปลนเติร์ดอยู่ครับ
เบิ่งเบิ่งมันจะนี่บ่
เอาลองมึงดู
ลองเบิ่ง เป็น ของหนักเลยมันเนี่ย โอ้ยยุงกับพ่อยุงเนาะ คักไรยุงกันได้
ไป นำไปเบิ่งทางไม้พี่น้องบัน
สูตรลั่นทุ่ง ไม่สูตรลั่นทุ่ง
ดักปลาเขาอ่อนจักหน่อยพี่น้อง ดักปลาเขาอ่อนไว้จัก หลังครับ ห้อยกัดเข่ามุนนิเล่อยู่พุ่นครับ อุ้ยห้อยกัดเข่าพี่น้องโอ้ทางไหม ห้อยไงอยู่พี่น้องเอา กันไว้จักหลังครับ
ไม่ได้ทำ
ไปไปต่อบันครับผม
ต้องกัดเขาอยู่
เอาพ่ออีกแล้วครับ
เสียบ
โอ้ ทางเปลี่ยนอยู่พี่น้อง หนูก็สิรุ่นพ่องามแล้วครับ บ่วงก็เหลือบ่หลายดอกครับผม เอากันไว้ยักสองหลัง
ต้องคนนี้ว่าคือห้อยมัดใหญ่ครับผม
นี่ทางหนึ่งครับ นี่ปองหนึ่งพี่น้อง
ห้อยครับ คนใช่หรอวะ ใช่กันยังเนาะ
ยัง
เอาบ่หมดหรอก อืม เอาไว้ก่อน กันผัก
โอ้ยยำหยาเลยหนูใหญ่
อืม
เอา
โคมมัน
ดักไว้นี่จักหลังพี่น้อง
โอ้ยยุงกันเลยเนาะ
นี่ละ มันก็จิรอหากินน้ำปลาเขาอ่อนนี่แหล้วพี่น้อง หนู หนีบ่ไก่น้ำหนีบ่ไก่เขาแล้วครับ
มาคำผลเนาะเฮาเนาะ หาโมงมากันจังซี่แหละ
ปองงามอยู่ครับปองเนี่ย
ยุงก็ได้เนาะ คำแห่งหลายเด้อยุง เฮ็ดจังได โอ้ยพออย่างนั้นก็ได้
โอ้ยุ่งกระไรพี่น้องเลย ยุ่งกระได เสียบข้าเสียบข้าเลยครับ เอาไว้ปองนี่จักหลังครับผม
อืม
ไปไปเบื้องหลังต่อไปครับ อุ้ยเบื้องปองนี่พี่น้อง ปองหนูใหญ่เที่ยวหรอครับนี่ครับ เอาดักลัดไปเลยบาน สามปองสี่ปองครับอยู่นี่ ตะเว้นก็กำลังตกดินพี่น้อง บ่ได้เอาไฟมานำดอกมือนี่
อืม อืม เสียบ่ได้ หยาสิฟองได้เนาะ
พี่ปองพี่เออนี่ เออนี่ละปองนี่ละนี่
พี่
นี่ปองหนึ่ง พี่ใส่ปองพี่ก็ได้นี่ เนี่ยปองนี่งามเลย
ฟองใช้ง่ายๆนะ
อุ้ยปองนี่งามเลยพี่น้อง พี่ครับ ไล่มาทางพี่เลยครับนี่
น้ำมันแห้ง
โอ้ยมันลงนะปุ้ยห้อยกัดเข่ามุนนี่เลยพี่น้องเอ้ยพูดอะ พูดบ้านพี่น้องเดี๋ยวย่างไปเบิ้งทางโพ้นพุ่นครับบ้าน โอ้ยปองนี่งามเลยพี่น้อง แปลนเติดเลยครับ หูกับบักไงพี่น้อง เพียครับเพียทางขึ้นทางโพ้นเลยครับ ขึ้นมาหาโพ้นพี่น้อง เอา ดักลัดโพ้นนี่ละ อู้ หูนี่เฮ็ดซึนวุ่นเลยพี่น้องครับผมนี่ขุดใหม่ๆเลยครับ โอ้ มามามาพันปินเอามาดักทางนี้น้ำครับผมนี่อุ้ยงามเลยครับ
ลังหนึ่งจะลังสองลัง
โอ้ยงามเลยหูนี่ แปลนเอือดเติดครับผม อุ้ย ว่าแม่นล้านบินพี่น้อง เอารอพานปินเพิ่นมาดักจักหน่อยครับ
ยังไงจะได้แล้วเนาะ
เออนี่ละหูนี่ละ ขุยใหญ่เลยเนี่ย โอ้ยขุดใหม่ๆอยู่พี่น้องบ่ท่านได้เป็นนั่นขวยใหญ่ดอกครับเพิ่งสิมาขุดอยู่ครับเนี่ย เพิ่งย้ายลงมาอยู่เขาได้บ่ครับ โอ้ยเปลี่ยนเอือดเติด ให้พานปินเพิ่นดักไว้จักหลังครับ
ลงทางใด โดดลงเลยดิ
พี่แล้วโดดลงปองพี่เลยเดี๋ยวพี่
อืม
เพี่ย โดดสางลงปองพี่เลย
ใส่บ่ถือหรอกมันโดดเอามันลัดเอา
นี่ละนี่มันบ่โดดดอกนี่มันก็สิอยู่นี่ละนี่
นี่เอากลับเล็กใส่เอา ใส่บ่วงก่อน บ่วงต้องเรียนพี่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  ข้างมา
เอาหมองนี่พานปินเพิ่นสิเอากับฟ้าผ่าใส่ครับผม
จัดหนักเลย
จัดหนักจัดเต็มครับ
เป็นของหนักนะ เป็นจังได ขี้ไตเกียนปานยัง แม่นบ่เนาะครูบา เสียบบ่เข้า
กับฟ้าผ่านี่เงียขี้ไต้พี่น้อง
สุดลั่นทุ่ง สุดทุ่งสะเทือน
ใส่ไว้ปากหูเลยครับ ออกมาถือกินเป็นง้อใส่เลยพี่น้อง
เสียบไปใส่
นำไปเบิ้งพ่นพุ่นครับบานเนี่ย
ลองไปเบิ่งคนนั้นเด้อ
พ่นนี่พานปินว่า ใส่กับฟ้าผ่าอย่างเดียวพี่น้อง เพิ่นว่าคูปีมีแต่หนูใหญ่แหละครับอุ้ยปองนี่พี่น้องเอ้ย พี่ครับปองออกมาพี่น้องโอ้ย พานปินใส่ ฟ้าผ่าอย่างเดียวครับเล่นของหนักอย่างเดียวพ่นนี่เพิ่นว่า จัดหนักจัดเต็มเพิ่นว่าพี่น้อง
หมัดกันเนาะ บ่เห็นทางออกทางเข้า
บ่วงก็สิใส่บ่หมดดอกคือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้เอาไฟมานำ ก็สิใส่ซ้ำซุ่มใส่แล้วล่ะครับ กับสิใส่กับฟ้าผ่าอยู่โพ้นนี่แหล้วพี่น้อง ก็สิกลับแล้วครับ ไฟบ่ได้เอามานำพี่น้อง เอาไปเบื้องหลังต่อไปครับ
คนใหม่ๆเลย
เอาหลังสุดท้ายพี่น้องครับผมบัน อุ้ย หวยใหม่ๆเลยพี่น้อง อุ้ย งามตะนายครับ หลังสุดท้ายครับผม ให้พานปินเพิ่นใส่ครับ เงี้ยขี้ไต้นะครับเนี่ย
เสียบยากทีเดียว ไม่เห็นหูหรอก อ้าวยุงกับพ่อยุง กะอีหลีได้ยุงก็ได้
เอาหลังสุดท้ายใส่เรียบร้อยพี่น้อง กลับบ้านครับผมบัน รอมายามมืออื่นเศร้าเที่ยเดียวครับผม
เจอกัน
มืออื่นเศร้าเจอกันพี่น้องรอชมผลงานมืออื่นเศร้าครับผม สวัสดีตอนเศร้าครับผม พ้อกันยามเศร้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหายามบ่วงหนูแล้วครับ หลังจากเมื่อวานมาใส่ไว้กับพานปินเพิ่น ไป นำไปเบิ้งพี่น้อง สิหมานคือบ่หมานครับมื้อนี้ เอาไปฮะ
เอาแล้วเอาแล้วอืม
เอาแล้วบ่ ใช่ล่ะ
นั่น
โอ้
ถือถือกับ
เอาแล้วพี่น้องโอ้ย
ถือของหนักเลยพัน
เจอขวางหนักพี่น้องนอนคูรูเลยครับผมโอ้หมานแล้วพี่น้องมันอ๋อพานปินยกโชว์ดูครับ อุ้ยหมานแล้วพี่น้องครับผมบาน ตัวคือเรือบักใหญ่เลยครับโอ้เอาเอาเอา กลับเหล็กพี่น้องกลับเหล็ก เจอของหนักครับผม เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับผมโอ้ย เกียกขี้ตมอ้อมๆเลยครับ เออ เอาไหนเนาะบานเนี่ยวะ โอ้เกียกขี้ตมอ้อมๆเลยพี่น้อง โอ้ยมุนนุยปุ้ยครับ ใส่ละขั้นบ่วง เอานี่ขั้นบ่วงพี่น้องโอ้ ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่พี่น้อง นี่ละพี่น้อง โอ้ยตัวงามเลยครับ เกียกตัวมอมๆเลยครับผม เอาเก็บใส่ถุงจะข้าวกันครับผม โอ้ย กงกับเฝ้าพี่น้องครับผม ใส่กงไว้ว่ามันคักคักคักล่ะครับมองนี่เฝ้าพี่น้องเฝ้าครับผม เอาเอาอีกแล้วครับผม หนูทองขาวครับ หนูน้อยพี่น้อง นี่แหละครับ ได้ตัวใหญ่แน่ตัวน้อยแน่ผสมผสานกันไปครับผมเอาให้พานปินเพิ่นปลดเอาครับ
อ๋อใหญ่ดีจัง ง่ายง่าย
หนูน้อย นี่ละเก็บเล็กผสมน้อยไปครับ เฮ้ยยกเบิ้งดูบานโอ้ กระเพาะงามๆนี่ละพี่น้องกระบดเชิงมาน้อยปานไหนดอกครับ เอาโอ้ โอ้พี่น้องหลังจากนี้ปลาเขามุนเล่ๆครับผม
นี่ใส่ละ
โอ้ย ใส่ละบ่วงบานนี่ นี่พี่น้อง โอ้ยปลาเขาเขาเจ้ามุนครับ
ที่บ่เห็นบ่วง
โอ้บ่วงไปทางไหนล่ะ เออ
เอาไปกินแล้ววะ
บ่เห็นบ่วงเนาะบานพี่น้อง พี่พี่ติงอยู่ทั้งพี่
เอ๊ะ
นี่ โอ้พี่น้องบ่วงบ่เห็นครับ ลากเข้าไปทางไหนเนาะบานพี่น้องครับผม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้พานปีนเพิ่นเข้าไปน้ำหาจะเข้ากันครับ โอ้ยพี่น้องหลังนี้หาบ่วงท่านได้เห็นอยู่ครับ เอาไปเบิ้งกับเหล็กมองปากหูกันพี่น้อง
ใช่หรอ
ฮะเอา
โอ้
โอ้ยหงายแท้เลยเลยครับผม เป็นจังไดครับบานนี่โอ้ หนูโตกำลังงามครับ ให้พันปินยกขึ้นเบิ้งดูครับผม โอ้ ตะโกโตกำลังงามๆนี่แหละพี่น้อง เอา นำหาบ่วงหลังนี่ต่อพี่น้องครับผม อู้นี่แหละครับฟังตรงขามกันนี่แหละ โอ้ย ปลาเขามุนเน่ๆอยู่พี่น้องเดี๋ยวให้พันปินเพิ่นนำหาจะเข้ากันครับผม โอ้ยพี่น้อง นี่ครับพานปินเพิ่นเอากับฟ้าผ่าใส่ไว้นี่พี่น้อง หลุดครับเพีย
อ๋อ
โอ้ดินออกมาพี่
รุดเตีย มันคือหลุดวะ
โอ้ยหลุดพี่น้องแต่เสียดายครับผม
โอ
โอ้้ดินออกมาอยู่ข้างนอกเลยครับ โอ้พลาดพลาดพี่น้อง กับฟ้าผ่า ไปไปเบิ้งอีกหลังหนึ่งครับผม หลังสุดท้ายพี่น้องมัน คือบ่ คือบ่พลาดปิน
กลับไปเถอะ
ฮะกัดเสียอีกแล้วบ่
อือเอ้า ไม่อยู่อีกเนี่ย
อ๋อน้ำหาบังดูมันใส่ อ๋อโอ้ยเบิ้งโอ้ยพี่น้อง เบิ้งห้อยดินครับ
มันคือบ่อยู่
โอ้ยบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเสียดายแห้งเถอะครับ โอ้ยพุ่นพุ่นห้อยมันดิน ป๊าดดินไปบักไก่ โอ้แต่เสียดายพี่น้อง
โอ้สองหลังบ่อยู่เลยวะเป็นไงวะ
โอ้ยหนูเท้าหนูเงางามเลยครับอยู่นี่ครับโอ้ยพลาดทั้งสองหลังครับผม โอ้ เสียดายแห้งเดี๋ยวมาแก้มือไหมครับผมพี่น้องมองเนี่ย สรุปผลตอนเช้าพี่น้อง อุ้ย ได้อยู่หนึ่ง สองสามสี่ห้า ได้หนูหาโตพี่น้อง ก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับก็บ่ถือว่าขี้ไล่ขี้เล่บันไดดอกครับผม อุ้ยสองตัวนี่โตบักเขือเลยกำลังงามเลยพี่น้องเบิ้งหางรถครับอุ้ยหางบักใหญ่ครับผม มื้อนี้ก็โอ้ยกลับเหล็กพาดไปสองหลังพี่น้อง แล้วก็กลับหนังสติ๊กนั่นอีกน้ำหาบ่พอเลยพี่น้องครับผม พานปินก็เลยบอกว่ามันสีสวยแล้วก็เลยปล่อยเลยครับบ่หาต่อพี่น้อง อุ้ยหมานหมานครับ พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้อง อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับผม คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับ